กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาสาธุ
แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงมาอีกแล้วนะคะจันทร์พุธศุกร์สามมื้อแล้วค่ะปู่ เอา
พวกเขาจนมันเข่าคนละ
อันนั้นนั้น หลักร้อยเนาะมาเต็มเต็มอยู่หรอกหกมันมาแบบนี้กัน <laughs> โอ้ยสุดวิสัยเนาะ
หก หกเต็มกระดานเลยเนาะ
แม่นหกสี่ตัวไหมค่ะปู่
ทั้งหน้าก็เก้าทั้งหลังก็แปดมันเอาไว้ถือคักยังวะ
<laughs> เลขสูตรคำนวณจนใจเนาะไอ้หกห้าเนาะค่ะปู่
มันมันมันสิจับ เก้าแปดมาออกแล้วระบบมันเนี่ย
เนาะ <laughs> หกมันสิยัง
ไอ้เลขกันได้สูตรมันถึงมีได้เก้าแปด เก้าแปดก็แปดแปดมันมีในสูตรมันเนี่ย
อืมเอาคันสั้น
สูตรผู้ส่งไปกับหกหกบ่มีแต่ผู้บ่จับให้เลยสูตรของมันนั่น
ว่าเลขสูตรคันเลขเบิ้ลบ่จับเนาะค่ะ
เลข เลข เลขเบิ้ลผู้บ่จับให้ผู้นี่สิจับให้นะเบิ้ลสองสองกับแปดแปดนี่
เอาบาดนี้เบิ่งงวดก่อนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะเลขออกเก้าหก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 แปด สามตัวหกหกแปดสองตัวล่างหกหกนะคะหกมาสี่ตัวเลขออกนั้นมีอยู่สามตัวทั้งหมดเลยเลขหกตัวเนาะ มีเลขอยู่สามตัว แต่ว่าเลขที่ออกจริงๆอ่ะมีแค่สองตัวคือหกกับแปดเนาะค่ะ ออกเบิ้ล
เลขเลขเลขในกระดานมันอันนี้เด้อเอาหกตัวเด้อตัวนี้เด้อ
เลขในกระดานเอาหกตัวบ่
มันมีอยู่สอง มีสองมีสี่มีสามข้างบนนั่นแถวบนน่ะ
อ๋อหมายถึงเลข
แถวล่างมี มีเจ็ดมีแปดมีเก้า พวกมีหนึ่ง
ตีตารางหกช่อง ถูกบ่ค่ะปู
ประเด็นก็ศูนย์
ตีตารางหกช่องเนาะค่ะปูเนาะมีหกตัวบ่
สอง สาม
มีเลขหกตัวก็ตีหกช่องนะคะอ่ะ
สองสามเจ็ดแปดเก้า
สิบหกกุมภาหกเก้านะคะ เดี๋ยวได้ค่ะปูติดเขียนเส้นตีตารางไหนก่อนแป๊บเดียว
มีหกตัวศูนย์สองสามหนึ่งหกหกเจ็ดหกเก้า
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว สิบหกกุมภาหกเก้าอ่ะ เลขได้ตารางนะคะบัดนี้ติดตารางก่อน จังเบิ่งง่าย มีหกตัวมันบ่จับปู
หกตัวนี่
เอาหกตัว เอาเอาเอาตีคืออันนี้ล่ะเฮ็ดเบิ่งง่ายๆเนาะค่ะ ดูง่ายๆแม่นตีตารางให้เบิ่งง่ายมากเลย
ต้องจับเอาเขาเอง
ดูง่ายก็ไปเฮ็ดแบบนั้น เนี่ย แล้วแล้ว ติดตารางแล้วแล้ว
ศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสอง
ศูนย์หนึ่งสาม แถวบนมีศูนย์มีหนึ่งมีสามบ่จ้ะปู
ข้างล่าง
ศูนย์หนึ่งสามแถวที่สองจ้ะมาจ้ะ
ล่างเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าอ่ะครบ วิ่งรูดตัวไหนคะปู
รูดปูมัก สองกับศูนย์แล้ว
สองกับศูนย์บ่จ้ะ
สองกับศูนย์
หลักร้อยค่ะปู
หลักร้อยมันสิมาหกอีกอยู่บ่วะ เป็นบ่เป็นบ่ต่อเนี่ย
<laughs>
เอาตัวเก่าหลักร้อยหกกับศูนย์นั่นแหละปึ๊บมาตัวเก่า
สิมาตัวเก่า
ตัวเก่าหลักร้อยคือ
ฮะ
เดี๋ยวพิจารณาก่อนจับไว้ยันบ่ถือ
มาเอาเบิ่งก่อนสันเบิ่งดีๆก่อน
เอาห้ากับศูนย์ดีกว่า
เปลี่ยนบ่
ห้ากับศูนย์
คันเหลือหกอีกก็
ห้า ห้าสองศูนย์ห้าหกศูนย์
เหลือ เดี๋ยวนะครับปู อัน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  จับคู่สามตัวนี่มีจักคู่ค่ะ
ห้าสองศูนย์ห้าหกศูนย์
มีจักชุดจ้ะจะได้กากระดาษถึก
สามอย่างละสาม
คือหกคู่บ่
เออหลักห้ากับสามหลักศูนย์กับสาม
อ่ะ คู่แรกอีหยังก่อนค่ะมาค่ะ
ห้าสองศูนย์ห้าหกศูนย์
ห้าสองศูนย์ ห้าหกศูนย์บ่ค่ะ
เออห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าค่ะ
ก็ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งค่ะ
ตามปูหลักศูนย์เด้อเลย
จ้า
หลักศูนย์มันมีอยู่ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองค่ะ
ศูนย์สองสอง
ศูนย์สองสองค่ะ
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้าค่ะ
อ่า
บันนี้
แต่เน้นไปเน้นไปหก เลขท้ายมันเน้นเน้นดูตามหางเด้อ
ตัวใด
เน้นหลักเลขท้ายมันสองศูนย์ กับหกสองกับสองสอง
จ้ะเดี๋ยวเน้นทีหลัง ขีดไว้แล้วบันนี้สองตัวจ้ะ
ตัว เลขคู่ก็ตัดทิมลงหัวนี่เจียดนะ
<laughs>
เจียดว่าเอาไฟเจ็ดเลขคู่ถือย่ำได้รุดย่ำน่ะ สองสอง
สองสองโอ้เอาเลขเบิ้ลเลยมัน
เอาแล้วมันปูบ้านบ่เอาให้หกหกมันมาตัวเต็มเลย
<laughs>
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
หกสอง
หกสอง
ศูนย์
หกยังก่อนค่ะปู
หกสองหกศูนย์
หกศูนย์หกสองค่ะ
หกศูนย์แล้วเหรอวะ
จ้า
สามแปด
สามแปดค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
หกเนี้ย
มัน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 จักโต
ก็เขาวันแหละ
สิบสองมันได้แปดได้เก้าหนึ่ง
เก้าอีกสามคู
จ้ะ
เก้าแปดเจ็ดแปด
เก้าแปด เจ็ดแปด
สี่แปดคู่สุดท้าย
สี่แปด สี่แปด
แปดมันบนนี้ดอกแปดนะจะมาอีกนะ
อ่ะตัวเน้นนะคะ ขอเน้นเนาะ
เน้นสองสอง
เดี๋ยวเด้อค่ะปู อันนั้นเน้นอันวิ่งรูดสองกับศูนย์นี่เน้นตัวใดค่ะปู
เน้นสองเนาะ
บันนี้ลักร้อยหากับศูนย์นี่เด็กค่ะเน้นอยู่บ่
ก็ต้องเน้นหรอกเอาต้องกันโลด
จ้ะบันนี้เลขสามตัวเน้นที่ห้าสองศูนย์แล้วก็ ศูนย์หกสองเป็นบ่จ้ะ แล้วก็ศูนย์สองสองแล้วกันสามตัว
ครับหางพ่อ
จ้ะ บันนี้เลขสองตัวนี้เน้น
สองสอง
บ้า <laughs> เน้นเบิ้ลเลยตอนนี้ไหม
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
สามห้า
สาม สามห้าค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ อ่ะ ครบแล้วอ่ะปู
สามศูนย์พ่อเท่านั้นแหละ
หกตัวอ่ะดอกจันห้าดาว
ตกจันห้าดาวไปเลยหลักสองสิบสอง
สองสองสองศูนย์บ่จ่าเรื่องไหน
อ่า
โอ้ให้เบิ้ลเลยตัวนี้
เอียดมันเลขเบิ้ลมันเข่าอยู่เลย
สองสองแล้วก็สองศูนย์แล้วก็หกสองบ่จ้ะ
เออเจ็ดสิบสอง
สามคู่เลยเห็นบ่
ทำคู่นั่นล่ะใครไปเลย
เนาะ บานี้
มันบ่ออกจังสิดามันน้ำปน
<laughs> ละ
เขียดแห้งเลขเบิ้ลตัดสินนั่นเลยออกงั้นมัน
อันนั้นเลขฝาโลงเงินเพิ่นเลขหยังก็โยมปาก
เมื่อหนึ่งเจ็ดสี่มันถือกับเลขทูบเลย
เลขฝาโลงมันเสีย
เลข เลขเลขทูบเลขทูบบอกไปแล้วลงมาหรือยัง จุด
ยังเลยลืม
คอมาขึ้น
เลขตัวใดค่ะ
แปดสี่สองอ่ะ
เลขทูบตัวใดก็ค่ะปูแปดสี่สอง
แปดสี่สอง
แปดสี่สองนะคะเลขทูบ ที่จุดคอ
จุดคอบนสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วเมื่อคืนมาเจาะขอ เออซ้ำๆนี่ยุ่งมากหรอก
ตรงกับอายุป้าเนาะ
ของกับฝาโลงคนนั้นมา
ฝาฝาโลงเพิ่น
ปีมันเป็นปีมันมีสี่สองกับสี่เจ็ดมันก็ตรงกันอยู่แล้ว
อืม สี่เจ็ดมีไหมในนี้
ของเขาเขาถือเห็นเนาะมันเข้าบ่ายเขาจุดธูป พุทธไทยเต็มพุทธไทยเต็มลูกนี่นะ
แม่ตะเคียน
คนเช็ดเป็น คนเช็ดเป็นอันนี้หน่อยไว้ไหนเช็ดเป็นเป็นคือสารหน่อยนะ
จ้ะ
เอาคนละไม่เอามันก็เช็ดไว้ทางใต้ว่าทายว่า ทายเขาเบิ่งกระไรมันเป็นเนาะ
บ่อยู่วัดที่ว่างานป้านี่แม่นบ่อยู่ปางกู
มันอยู่วัดบ้านผู้นี่แหละวัดบ้านเขาวัดบ้านนาดีนี่
บ่
วัดบ้านนาดีตำบลสมออำเภอปางกูนี่
อืม อยู่ศรีสะเกษ
อ๋อมันจะเกียนใหญ่สองต้นเขามาเฮี้ยงกันไว้นี่
หมายความว่า
เขาอยู่มันอยู่กูยืนยืนว่าอยู่นี่แหละ
เอา เอาของไปเซ่นไหว้หลายแท้
โอ้ยมีแต่ชุดไทยเต็มนี่
กันซั่นก็สิลองขอเบิ่งกันนะติ
อืมก็เลย เขาถูกน้องอาจารย์ใหญ่เมื่อคืนเจ้าวาดเพิ่น
ครั้งแรก ขอครั้งแรก
ครั้งแรกขอเมื่อคืนนี่แหละไม่เคยมาขอไม้ตะเคียนเด้อว่ามามาขอเมื่อคืนนี่
มักจะเฮง โอ้ย
เกิดเป็นพระมาก็มาขอทีเดียวนี่แหละขอตะเคียน
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวบ่ปู่
เออขอวันที่สิบหกวัดทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
เนาะเอาซั่นน่ะ แปดสี่สอง
มันออกวันจันทร์ทั้งสองเนาะ
อันนั้นโยมป้านี่เพิ่นอายุเท่าไหร่โยมป้า แปดสิบหก
แปดสิบหกแต่เลขลาวมันออกหกสิบแปดมันสิมาตัวกลับก็คือหัวมัน
เนาะเก้าแปดหรือเปล่า อายุเพิ่นน่ะเก้าแปดแปดเก้า
ผู้เฒ่ายังเฒ่าอยู่ ผู้เฒ่าเนาะ
เลขฝาโลงหยังปู่
หนึ่ง เจ็ดสี่ยังว่าถือเลขผู้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอยู่บ้าน
อ๋อ เขียนให้เพิ่นอยู่บ่เลขฝาโลงเอาอยู่บ่ฮึ
เขียนหลายมันก็หลายฟังว่าเอา
หนึ่งเจ็ดสี่อ้าวบ่เขียนออกคักแล้วบัดนี้
ผู้ใดฟังก็จำเอา
<laughs> คือเลขว่างั้น
ผู้ใดบ่จำผู้นั้นบ่ถือ
โยมป้าอิหยังก็ค่ะปู่ โยมป้าโยมเหมือนคนนั้นอายุหกสิบแปดตรงๆ <laughs> งวดที่แล้ว
เท่านั้นยายมะลิ
ยายมะลิบ่
อืมเท่าเท่านั้นเสียพร้อมกันกับนายหลวงราชนี
เอาขออนุญาต
เมื่อแล้วมือ มือแล้วเสียมันก็ออกสี่สี่สองเต็มเต็มนะ
อ่ะก็ แม่นอยู่เอาขออนุญาตทวนตัวเลขก่อนนะคะปูปูเสือลาววันจันทร์สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะคะในตารางมีหกตัวศูนย์หนึ่งสามแถวบนแถวสองเจ็ดแปดเก้าวิ่งรูดสองกับศูนย์เน้นที่สองหลักร้อยมีห้ากับศูนย์ให้น้ำหนักเท่ากันส่วนเลขสามตัวมีห้าสองศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าห้าหนึ่งศูนย์หกสองศูนย์สองสองศูนย์สามห้าเน้นที่ห้าสองศูนย์ และศูนย์หกสองและศูนย์สองสองนะ อ่า จับคู่สองตัวสองสองสองศูนย์หกศูนย์หกสอง สามแปดสามศูนย์สามห้าห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแปดสี่แปดเน้นสองสองสองศูนย์ สามแปดสามห้าเก้าแปดพิเศษดอกจันห้าดาว สองสองครั้งแรก <laughs> เบิ้ล <laughs> เจ็บใจหกหก <laughs> บ่จับ
ครั้งแรกผู้เสือจับเลยปืน
<laughs> อ่าสองสองนะสองศูนย์และหกสองเลขธูปของแม่ตะเคียนครั้งแรกที่วัดที่นี่ที่มางานศพโยมป้าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอ่ามาเสียอยู่เพิ่นอยู่หม่องพี่ปู่ก็เลยมาศรีสะเกษมาวัดนาดีเนาะค่ะเห็นสุดไทยเพิ่นหลาย คนคือสิมาแก้บนหลายเพิ่นก็สิได้ตัว เพิ่นยังไม่แก้บนปู่ลองจุดธูปขอเบิ่งนะคะเมื่อเช้านี้ก็ได้แปดสี่สองนะคะ ตรงกับพศเกิดของโยมป้า สองสี่ แปดสองนะคะเพิ่นเกิดบัดนี้อายุเพิ่นเก้าแปดสิบเก้า ออกเล่าไปแล้วเป็นหกแปดเมื่อคืนนี้เนาะ ลองเบิ่งนะคะ ส่วนคนที่ชื่ออหย่างก็ที่ว่า มาบอกเลขกันเก้าห้าศูนย์ไหมคะปู่
มลีออกมาแล้ว
อ่าเก้าห้าศูนย์นี่ เพิ่นอายุ <laughs> แปดสิบหกปี <laughs> ว่าโอ้ยย่านว่าเลขหลายก็เลยบ่เขียนเนี่ยแหละเป็นจังใดบุล่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะปู่เนาะ
หกสิบแปดตัวแปดสิบหก
เพิ่นเพิ่นอายุแปด
เอาตรงๆ
แปดสิบหกบ่
เมื่อปีห้าร้อยกับแปดสิบหกปี
เออเพิ่นอายุแปดสิบหกแต่ว่าเลขออกหกแปด จ้ะ อ่ะอันนี้ก็ฟังเอาก็ได้เนาะค่ะบางเที่ยอาจจะเกรงใจว่า ย่านเลขมันหลายก็บ่
โจก็กลับหลังเลยนะ
เขียนได้
เนี่ยโจพูดกลับหลังเหมือนกันนะ
<laughs> บอกกับ
บอกว่าหกสิบแปดทั้งแปดสิบหกอยู่ หกสิบแปดปีห้าร้อย
<laughs> เอาก็เลขออกตัวเก้าเฮ็ดนั่นล่ะปู่หกแปด
โอ้ยอย่างนี้มันมาถึงน้ำไปปูน้ำไป
เว้ากับ <laughs> อ่ะขอเขียน
กลับไปกลับมาตัวเก่า
ขอเขียนเก้าห้าศูนย์ให้เพิ่นนำแหน่เพราะว่าเพิ่นว่าซื้อไว้แล้วบอกเก้าห้าศูนย์เพื่อนมาเล่าเนาะค่ะเพิ่นบอกให้เก้าห้าศูนย์เด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขเพิ่นว่าซื้อไปเก้าห้าศูนย์แต่ปู่ซื้อเป็นลอตเตอรี่เนาะค่ะคันบ่เขียนกันมันออกมานี่โอ้เสียดายอีกเนาะ เลขห้าศูนย์ปู่บ่มีพร้อมเด้อลาวบ่ได้เขียนลง
เบิ่งสิว่าเลขจังได้หลายแต่สิว่าอีกอ่ะ
เอาเนาะ อันนั้นเป็นสูตรคำนวณสูตรคำนวณก็เลขความฝันเนาะค่ะมันบ่ทันมาแหมเก้าห้าศูนย์
หลายก็ซื้อเอาซื้อเอาตัวเน้นมันเด้อ
อืม
มันต้องซื้อตัวว่าเน้นนะตัวว่าเน้นก็ถือข้อฟันของยังเออ
เนาะ
ถือเลขของมาจังเอา
จ้ะ
เออตัวใดก็ของบ่มักก็คัดออกเท่านั้นตัว
แม่นจ้ะปู่อ่ะ
ไปซื้อน้ำมดก็บ้าเท่าแล้ว
ตามนี้เนาะค่ะมันมาอุบลอุดรขอนแก่นนี่แหละปู่เลขนั่น
ซื้อหมดแบบมันถือคือหวนมันก็บ่ขาดทุนดอก
กันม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 าเนาะเอา
มาบุญมาลัง
ค่ะ
ทุนเคยมาน่ะ
บัดนี้ปู่จับสองสองมันสิออกสามสามเนี่ยเหรอปู่เฮ็ดจั่งใด
อืมแล้วแต่มันจะเป็นไปแหละ
<laughs> เว้าหยอกนะ แอดเว้า
เราเยอรมันก็โทรมา วังออกมาอาบน้ำเนี่ย เขาบอกสบายตัว
ผู้ใดปู่
เราเยอรมันเราโทรมา ปูว่าปูมาบริยูปูอยู่งานศพป่าไปละ
อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่สบายเพิ่นติดกับแฟนเพิ่น
บ่สบายคือกันมันเป็นดูคนนะ
เพิ่นไอเพิ่นไอ ก็เป็นธรรมดาค่ะปู่เจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวให้หายไวเด้อสาวอยู่บ้านเด้อรักษาตัวเด้อ เอาให้เพิ่นเซาไข้
ปูบ่ได้อยู่บ้านเราก็เพิ่นปูอยู่พี่อยู่ฟังกูพี่
จ้ะให้เพิ่นหายป่วยนะปู่เนาะ
อ้าวหาเก็บไม้ไข่ เนี่ยเอาสายของสันเอาเงินเอาทอง
<laughs>
เอาบุญเอาวัฒนาคุณ
เอาปู่อวยพร เอฟ ซี มีโชคแน่บัดนี้
มันก็ให้คนอันตราย สาธุเอฟซีเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ย้ำโจเด้อ ผู้เราเป็นแค่แนวทางซื่อๆว่าน้องหัวมวนไปนำกัน
<laughs>
หน้าดวงมันเข้าในหัวเนี่ยอันนี้แหละ
สองสอง
เอาน้องหัวมวนไป
สองสองระวังสามสามเด้อ
บ่ต้องซีเรียส หมด บ่ต้องซีเรียส
<laughs> แม่นอยู่ค่ะปู่
อ่าสาธุเฮงๆปังๆแล้ว เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะปู่ กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้ อกดไลค์กดแชร์ให้มีวาสนาเด้อ วันที่สิบหก ทั้งไทยทั้งลาว
เอาสองเด้งนะนะปู่เนาะมื้อเดียวเนาะ
สองเด้งถือทั้งไทยทั้งลาวนะ
จ้ะ
อ่าสาธุ
สาธุค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการจ้า
จ้าจ้า
ค่ะไปแล้วเด้บัดนี้
จ้า
ค่ะก็ ปู่ให้เป็นแนวทางนะคะคุณพ่อแม่เอาไปพิจารณาดูเด้อความฝันปู่ก็สำคัญคือกันนะคะ บางอย่างเอ้า
ฝันว่าคิวข้างแล้วเอาบ่เป็น
<laughs> เอาโปรดใช้
บ่หมดแรกมันจะฝันบ่
จ้ะ
นอนผิดที่น้ำหนามาเป็นวัดตัวเองนับเนี่ย
บ่เป็นหยังดอกเปลี่ยนใหม่ หาเพิ่นนั่น
นอนอยู่หน้าพระ หน้าพระใหญ่แน่เนี่ยนอนเนี่ย
จ้ะ เอาขอให้มาให้ขอให้เข้าให้โดนนะคะงวดนี้ปู่ขอเพิ่นแหน่ว่ามาหม้องนี้ก็ขอโชคขอลาภแหน่ว่าสิ
เออเราสวดมนต์แล้วก็นอนนี่
ขอเพื่อ เอฟซีนะคะ
หน้าพระใหญ่หน้า หน้าพระประธานนั่นนี่
จ้ะ เอ้าบานนี้ไปอีหลีนี่บานนี้
อ่าจ้ะ
สาธุค่ะกราบนมัสการจ้า
ห้องนี้ไม่มีใครอยู่หรอกห้องว่างกูอยู่คนเดียว
<laughs>
เจ้าอาวาสครับพระมีแค่สองรูปตัวนี้
จ้าปูไปแล้วนี่ไปแล้วเดี๋ยวอวยพรเอฟ
จ้าจ้าจ้า
ซี ก่อน อ่าปิดคลิปกันจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง เท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่มารับชมรับฟังหน่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันตลอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะไปกับแนวทางปู่เสือเนาะไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอให้แตกสามตัวสองตัว ของวันที่สิบหกทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวเนาะ ขอให้โชคดีเด้อถึงรางวัลที่หนึ่งถึงวันที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าสามตัวหน้าสามตัวท้าย รวยรวยปังปังทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ